สวัสดีครับ ผมต้นจาก bbgunzone ครับ วันนี้พามาดูวิธีการเปลี่ยนสปริงให้ specna arm นะครับว่ามันง่ายขนาดไหน และมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการเปลี่ยน มีแค่ไอ้นี่เองครับ1อัน สิ่งแรกเลยเราก็ต้องมาดูนะครับว่าความแรงปืนเดิมๆเนี่ย มาแรงเท่าไหร่มาดูในกล่องกันนิดนึง Specna มีอะไรบ้างนี่ นี่ก็จะมีบัตร อันนี้เป็นบัตรการปรับจูนนะครับของบอร์ดต่างๆในนี้ระบบในบอร์ด ในกล่องมีสปริงแถมมาให้ลดความเร็วนะครับเบอร์ 90 แต่พอดีในเคสเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่าอยากให้น้องชมพูอันเนี้ยมันแรงขึ้นอีกเราก็เลยเอาสปริงแต่งของที่ร้านครับเป็น SP 130 จะทำการติดตั้งใส่เข้าไปในน้องชมพูกระบอกนี้พิงกี้ของเรากระบอกนี้นะครับ นะครับก่อนที่เราจะทำการเล่นเนี่ยสิ่งแรกเลยเราต้องทำการถอดพันท้ายออกนะครับเพื่อใส่แบตนะครับแล้วก็จับตรงนี้ดึงออกแบบนี้นะครับตัวปืนเนี่ยมีบอร์ดตัวฮอลมาให้นะครับเป็น ETU นะครับเป็นระบบใหม่ปลั๊กดีนครับใส่แบตเข้าไปอย่างนี้เลยสวบเข้าไปนะครับ เสร็จปั๊บเราจะกดก่อนหนึ่งทีค้างไว้แบบนี้ในโหมด safe นะครับ จนบอร์ดร้องตึ๊ดๆเราก็ทำการยิง ปืนจะทำการยิงได้นะครับสำหรับวิธีการเติมลูกกระสุนนะครับเปิดฝาตรงนี้นะแล้วเราก็เทลงไปเลยลูกกระสุนที่ใช้เป็นลูก 0.20 นะครับในการทดสอบนะครับอ๋อเป็นว่ามันลงไปแล้วนะนี่นะมันปั่นตรงนี้ด้วย กอลูกก่อนทดสอบดูนะครับ มาดูความแรงเดิมๆของเขานะครับ ได้ 64เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสปริงนะครับว่า จะเป็นยังไงเมื่อใส่สปริงที่มันแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเปลี่ยนสปริงครับเราจะต้องถอดพันท้ายออกก่อนนะครับไขควงนะครับแทงเข้าไปแบบนี้แล้วก็หมุน นี่ฮะเราก็จะเทน็อต <laughs> ลืมบอกครับนิดนึงมันต้องใช้หกเหลี่ยมด้วยเพื่อง่ายนะครับต่อการถอดตัว QD นะครับอันนี้เป็นท้าย QD ของมัน กดเข้าไปนิดนึงแล้วบิดนะนี่ เราก็จะได้ ท้ายสปริงมันออกมาแบบนี้ ดึงสปริงออก สปริง SP 130 นะครับใส่เข้าไปใหม่เลยมีบากร่องอยู่นิดนึงเนี่ย ให้ร่องมันตรงกันนะ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนสปริงไม่ถึง1 นาทีเลยเสร็จแล้ว ที่เหลือก็ทำการประกอบกลับเข้าไปนะฮะ ก็ทำการไขน็อตนะครับกลับเข้าไปที่เดิมนะครับอันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับเปลี่ยนสปริงเรียบร้อยแล้วก็ ติดตั้ง แบตเตอรี่เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอร์ดมีเสียงตืดๆนะครับ วิธีการเปลี่ยนสปริงเบื้องต้นเพิ่มความแรงแบบเบื้องต้นนะครับไม่ใช่การแต่งนะ อันนี้คือแค่ลูกค้าซื้อสปริงไปใส่เองก็ได้ นะครับแต่แนะนำว่าสปริงที่ใส่ก็ไม่น่าจะ เกิน130 SP 130นะครับเกินกว่านี้เดี๋ยวข้างในมันจะพังซะหมดนะฮะทดสอบความแรงหน่อยนะครับ นี่นะ 435 นะครับ ด้วยขั้นตอนที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ไม่เกิน 2 นาทีก็เสร็จแล้ว test นะครับ เฮ้ย มันอยู่ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ